ไอ้เรื่องคนโดดตึกตายสมัยนี้ความเครียดมันเยอะ คนฆ่าตัวตายเยอะไอ้รายนี้ก็เหมือนกันตกงาน แฟนทิ้ง เอาตามแฟชั่นเลยขึ้นบนยอดตึกเลยกะโดดมาหม่งตายเลยอะระหว่างลังเลใจกลัวกลัวมันผิดหวังก็ผิดหวังจะโดดตตึกตายอยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะมองข้างล่างเห็นคนหนึ่งแขนด้วนสองข้างนะ เออมัน ดูแล้วมันเต้นโยกซ้ายโยกขวาเต้นสนุกของมัน ไหล่ซ้ายบิดไหล่ขวาลงไหล่ขวาขึ้นไหล่ซ้ายลงสนุกมันอยู่เงี้ย มันได้คิด เขาพิการอย่างนี้เขาจะมีความสุขกับชีวิตได้ไอ้เราเนี่ยมันครบสามสองประการทำไมต้องมีฆ่าตัวตาย สะบัดหัวไม่เอาเว้ย ลงไปหาต้องถามว่ามันต้องมีเคล็ดลับว่าทำไมมันถึงไม่ทุกข์ อันนี้ก็ลงมาหวัดดีครับพี่ไอ้คนแค่นั้นก็หวัดดีนะ เมื่อกี้เนี่ยผมจะโดดตึกตายแล้ว ผมหันมามองลงมองมามองพี่เลยเห็นพี่เต้นรำสนุกสนานเนี่ย ทั้งที่พี่แขนก็ด้วนนะ เออ ทำพี่มีเคล็ดลับยังไงในการดำเนินชีวิตนะช่วยบอกผมวิทยาทานหน่อยเถอะ ไอ้แขนด้วนเขาบอกเปล่าเนี่ย กูไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกเมื่อกี้เนี่ยกูคันหำกูแล้วกูเกากูเกากูเกาไม่ถึงอ่ะ กูกูจะเกาหำกูแล้วกูเกาไม่ถึง เออนี่มึงนี่รอดตายปะกูนะช่วยเกากูดี <laughs>